สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ROD STORY channel ของคนรักรถครับและวันนี้เราอยู่ที่ Lux Automotive ทางคุณโมแจ้งเคนมาว่าเฮ้ยวันนี้พี่จะมีการซื้อขายรถซึ่งผมก็ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ว่าจะซื้อหรือจะขายครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณโมกันเลยนะครับไป อ๋อดี
พี่เคสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาตัวสวัสดีครับอาเจสวัสดี
ไปไหนมาครับพี่
เนี่ยแหละก็เองโทรมาบอกพี่นี่ไงเป็นไงวันนี้
ครับเดี๋ยวมีลูกค้าเขาเอาแจ๊สมาให้ดูพี่
แจ๊ดเหรอตัวไหนเนี่ยตัวท็อปป่ะ
ตัวท็อปไหมไม่ชัวร์ฮะแต่ปี2010จะต้องดูกันว่าตัวท็อปหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ GE
ดูจากในรูปสวยเลย
เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ยครับเพื่อนๆ2010 GE แจ๊ส ใช้ได้อยู่นะ
ท็อปหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาดูกัน
เออแล้วเขามาเมื่อไหร่เนี่ย
อีกสักพักครับ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสาวๆเนี่ย
ถ้าผู้หญิงก็ดีนะ
หยอกหยอกหยอก เจยืนยิ้มอยู่ ดูอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆอีกแป๊บนึงเดี๋ยวลูกค้ามานะครับแล้วไปดูกันว่าเฮ้ยการซื้อขายของรักเนี่ยเป็นยังไงเนาะไป เอาแล้วคันแดงนี้ไปยังไง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ลูกค้าเอามาฝาก
โอ้ไปเร็วเพิ่งเห็นเข้ามา
service
ฝากจอด
ฝาก service ครับ
ออก service อย่างเดียว
ใช่ครับ
ไปเร็วนะเพิ่งเห็นเข้ามาเอง โอ้โหที่นี่นี่
<laughs> ของดีอยู่ไม่นานแล้วพี่
จริง
เอ้ยพี่เคนเขาน่าจะมาแล้วพี่
มาแล้วเหรอ ไหนวะเอ้ยไปดิไปดูลูกค้าดิ
ใช่ ไปพี่ เดี๋ยวพาไปชม
ใช่ว่า
ครับงั้นผมขอตัวกลับแล้ว
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ้าวเป็นไงบ้างเจสรุปจบไหมเนี่ย
จบครับอันนี้ลูกค้าคุยจบเขาว่าโอเคกับราคาที่ผมให้ไป
อ่า
พอดีว่าเขาอะมีแผนในเรื่องของจะออกรถเออพอดีว่าเขาใช้คันนี้มานานแล้วพี่เขาเลยบอกผมว่า
เออ เออ
ก็มันถึงเวลาแล้วอ่ะแล้วเขาเลยว่าเอ้ยเขาทำงานแล้วไงแต่ก่อนนั้นเขาเอาไปใช้พวกมหายังเรียนอยู่อ่ะอืม
เออเออ อ๋อ อ๋อเขาใช้ตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ใช่แต่บอกว่าเออเขาก็โอเคราคาเพราะว่าเพิ่งคุยกับเขาเสร็จเมื่อกี้พอดีว่าเขาจะ
เออ ตอนนี้ก็
plan ออกรถยุโรป
อืม
ผมก็เลยว่าให้ไป F30 อ่ะน่าจะเป็นตอบโจทย์มากกว่าใช่ใช่
เออพี่ก็ว่าเหมาะนะ เหมาะกับเขาเลยนะ
ใช่ครับ
วัยรุ่นเนี่ยเหมาะวัยรุ่น
เออ
ใช่
แล้วพี่ว่าเอ้ย F30 ขับดีนะ
ดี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 เลยพี่คือพอผมเขาเข้ามาเราก็เช็คก่อนเนี่ยอย่างรถเขาเนี่ย
เออ
พี่ตูนบอกว่าในส่วนที่ว่ามันมีทำสีมาก็จะมีกันชนหน้าใช่ไหมกับ
เยอะป่ะตูน
มีนิดหน่อยครับน่าจะเป็นชนแบบว่านิดหน่อยแค่โดนแค่สีอะไรอย่างนี้
แปะแปะ
อ๋อ
ใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ครับคือเราจะเช็ครอบคันเลยว่าเอ้ยเราชนหนักขนาดไหนเราจะต้องเช็คก่อนเช็คหนักมากพี่เพราะไม่งั้นเราก็ไม่กล้าเอามาก็แล้วยิ่งเขาเอาซื้อมาเนี่ยแล้วเขามีแผนที่จะซื้อต่อเราก็ต้อง
เออเพราะ อ่า อ่า
take ลูกค้า service ลูกค้าให้ดีเลยอ่ะอืมโอเคนะผมว่าพอเขาโอเคได้เมื่อกี้นั่ง
นะ ใช่ใช่
Grab กลับไปแล้วเขาต้องบอกเขา
เออ <laughs> ไม่ส่งเขาเหรอวะ
ก็ต้องบอกเขาอะว่าเออเอาก็ผมก็ไม่รู้อะเขาก็
ก็เขายังไม่เอา
ใช่เขาก็โอเคกับราคาพอดีไงมันก็เลยเออโอเคเขาก็เลยยินดี
เออ เออ เดี๋ยวเขาอาจจะมาต่อแหละมั้ง
ใช่ใช่ครับผมคุยกับเขาละแล้วเขาอาจจะเดี๋ยวเขาจะส่งพอดีว่าเขาอยากได้สีดำ
เออ
แต่ผมอะไม่มี
อ๋อเออเรายังไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวหาพยายามหาให้ได้ครับ
อืมอืม
ถ้ามีลูกค้าที่ต้องการทักมาถามเนี่ยทางเพจมันก็มีพี่ในเรื่องเอ้ยหารถให้หาอะไรเงี้ยเราก็มีเรามีบริการให้อยู่แล้ว
ครับ เออ คือเราหาได้หมดอะว่างั้นเนอะ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเกิดลูกค้าบอกมาแค่นั้นเอง
ใช่จริงๆอะ service เราก็มีให้นะกับที่ไม่ใช่ลูกค้าเราก็มีเราก็จะแนะนำแต่ว่าเราไม่ได้ออกให้นะครับ
อืม อืม
<laughs> เราไม่ได้ออกให้ตอนนี้เราออกให้ไม่ได้แต่ว่าเอ้ยเรามาถามปรึกษาเราเนี่ยเออรถเป็นแบบนี้เราถามทำที่ไหนทำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ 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 อ่ะอย่างเช่นเบนซ์ส่วนมากเขาก็จะมีเฉพาะของเขาว่าต้องไปที่นี่ที่นี่
ไปศูนย์ใช่ครับถ้าสมมติว่าหมดพวก
เออ
warranty หมด BSI ทั้งเบนซ์
เออ
BM อะไรเงี้ยเราก็จะมีเอ้ยพี่งั้นลองศูนย์นี้นะศูนย์นี้นะเรารู้จักเราอะไรเงี้ยเรา
อ่า
สามารถคุยถึงได้กับช่างอะไรเงี้ยครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจแล้วนี่เล่มมาเลย
โอ้
เรียบร้อยครับทำเอกสาร
เรียบร้อย
เรียบร้อยลายเซ็นเรียบร้อยแหมปิดเร็วจริง
ครับผมขอเสริมนิดนึงพี่
ๆเออเออเออ
อย่างคันเนี้ย
ครับ
มันจบง่ายตรงที่ว่ารถเขาสวย
เออ
ไม่
พร้อมใช้งานใช่ไหม
รถเขาใช้งานดีเขาดูแลดีแล้ว
อืม
เออ
เราไม่ต้องทำอะไรมาก
เอามาทำอีกนิดหน่อย
ใช่
นะแล้วพี่ดูเมื่อกี้นะอีกนิดเดียวเองเออ
อืมแต่งหล่อนิดเดียวเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวแล้วก็ perfect อะ
เออไม่เยอะ เออ
คือ
ตาม concept เราเลย
เออ
รถสวย
แล้วลูกค้าราคามัน
มัน
ได้พอดีอะคือมันเราให้ราคาที่ลูกค้าต้องการได้อะมันเลยจบที่ว่าเฮ้ยเขายิ้มเราโอเค
เออ เออเออเออ เออ
รับได้เราถึง
ก็โอเคมันจบที่ตรงกลางอ่ะเรา
ใช่มัน
ใช่
อยู่ด้วยกันอ่ะเออ
ใช่ แล้วก็ ก็เลยคุยไม่ยากครับก็เลยว่าจบไว
เออ ก็ดีก็ดี
ใช่ครับ ก็ต้องรีบครับต้องรีบผมว่าลูกค้าเขาก็รีบนะลูกค้าเขาก็รีบครับ
<laughs> เออ นั่นน่ะดิ ดูเขาแบบเขาอยากขายเออเขามีความต้องการจะขายมาอยู่แล้วอะแล้วอย่างนี้เราต้องไปเก็บอะไรเพิ่มปะ
แป๊บแป๊บไงใช่ แจ๊สใช่ไหมครับ
เออ
ก็อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเอามาดูเช็คแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งใช่ครับอีกครั้งหนึ่ง
อีกทีหนึ่งอันนี้คือคร่าวๆ
ใช่ครับ
คร่าวๆก็เก็บภายในฮะ
คร่าวๆเออ
ภายในกับพวกสีกันชนมันยังเพี้ยนอยู่
<laughs> ยังเพี้ยนอยู่
ใช่ครับ
<laughs> เออโอเค
โอเคครับพี่เกดเราผมมีฝากอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับลูกค้าท่านอื่นๆถ้าเกิดแบบไม่สะดวกมาหาเราที่นี่
เออเออ ครับ
นัดแจ้งเราได้ครับเรายินดีออกไปตีรถนอกสถานที่
เอ้ยไปได้เลยเหรอ
ที่ลูกค้าได้ครับพร้อมยินดี
ต่างจังหวัดได้ไหม
ได้หมดเลย
ได้ครับ
เอ้ยสุดยอดพี่ไปด้วยนะ
ไปครับ
ได้
เอ้ยเดี๋ยวพี่บอกนายเดี๋ยวพี่บอกนายกัน
ต้องอ้างไว้ก่อนนะสักคืนหนึ่งถ้าแบบ
นะครับ เอ้ ยต้องอย่างนั้นสิ
เออ
นะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็มาได้นะครับทักมาที่ Facebook ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือโทรมาก็ได้
หรือไลน์แอดก็ได้ครับ
LINE แอดก็ได้ของ Lux Automotive
ใช่ครับ
ทางนี้ยินดีที่จะไปตีราคาให้ถึงที่เลยหรือว่าส่งรูปมาคร่าวๆก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายนะครับก็ทักมาได้ก็เนี่ยครับเพื่อนๆคือการรับซื้อของ Lux Automotive นะครับก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆมีรถสักคันหนึ่งเนี่ยอยากจะเอาเข้ามาขายก็มาติดต่อเจได้นะครับหรือว่าโมหรือว่าตูนก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจรถเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ Lux Automotive ได้หรืออยากจะขายรถอยากจะเปลี่ยนจากที่ใช้อยู่อาจจะใช้รถรุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็นอาจจะเป็นรถยุโรป
อ่าใช่
บ้านสักคันหนึ่ง
ได้ได้ได้เลย
เชื่อใจในมาตรฐานของ Lux Automotive ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณ Lux Automotive ด้วยที่ให้เข้ามาดูตรงนี้
ขอบคุณมากพี่เกมครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณน้องๆด้วยที่ให้เข้ามาดูตรงนี้ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้ครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ROD STORY ขอลาไปก่อนครับดูแลสุขภาพด้วยครับ